สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยก็มาแนะนำนะคะ วิธีการป้องกันการใช้มือถือเป็นระยะเวลานานๆค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ พักสายตาเป็นระยะ กด ยี่สิบ ยี่สิบ พักสายตาทุก ยี่สิบ นาที มองไกลไป ยี่สิบ ฟุต นาน ยี่สิบ วินาทีค่ะ เพื่อลดความล้าและปรับโฟกัสให้ผ่อนคลายค่ะ สอง ลดแสงสีฟ้าหรือปรับโหมดถนอมสายตา พักสายตาก่อนนอน สามสิบถึงหกสิบ นาที ใช้หน้าจอกรองแสงสีฟ้าหรือแว่นกรองแสงสีฟ้าค่ะ สาม ปรับความสว่างของหน้าจอให้เหมาะสม สี่ ป้องกันตาแห้งกระพริบตาบ่อยๆ หรือใช้น้ำตาเทียมช่วย ห้า จัดท่าทางในการใช้ให้เหมาะสม หก พักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ด ควรตรวจเช็คสุขภาพตาประจำทุกปี ลูกค้าท่านใดสนใจอยากตรวจเช็คสายตา ก็สามารถมาได้นะคะ ที่ร้านแว่นตาอินเตอร์สาขาเพชรเกษม เจ็ดสิบเก้า เราบริการตรวจเช็คสายตาให้ฟรีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ